สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะนี่เป็นภาพที่เกิดจากการใช้ปากกาในการสเก็ตนะคะและหลังจากนั้นก็ระบายให้เกิดสีสันด้วยสีสแตมป์ค่ะและวันนี้รายการสอนศิลป์จะได้นำเสนอเทคนิคดังกล่าวให้ได้ชมกันค่ะโดยวิทยากรในวันนี้ก็คืออาจารย์จิรศักดิ์อนุจรค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ
และนี่ก็คือสีสแตมป์นะคะเราใช้ยังไงคะเนี่ย
ก็คือฉีกมาแล้วก็ละลายน้ำ ช่างเขียนการ์ตูนนิยมมาใช้กันเพราะสีมันจะสดกว่าสีน้ำปกติ
ค่ะ ค่ะก็คือเป็นสีน้ำชนิดแห้งนั่นเอง
ใช่
อาจารย์จิรศักดิ์ใช้ดินสอร่างภาพสถาปัตยกรรมอาคารก่อนแล้วจึงร่างภาพต้นไม้และส่วนอื่นๆตามภาพถ่าย จากนั้นใช้ปากกาดำตัดเส้นพร้อมกับแรงเงาตามภาพที่ร่างไว้ จากนั้นจึงเพิ่มรายละเอียดตามขอบหน้าต่างและมุมเล็กๆและใช้ปากกาลูกลื่นสีดำแรงเงาในส่วนของระยะหน้าก่อนเปลี่ยนมาใช้ปากกาเมจิกสีดำเส้นหนาขึ้นแรงเงาตามช่องเสาและจุดที่ต้องการเน้นเพื่อให้ภาพมีน้ำหนักและมีมิติมากขึ้นซึ่งวิธีนี้เป็นการวางน้ำหนักเงาให้ภาพ
วางน้ำหนักตั้งแต่แรกเลยตั้งแต่แรกสเก็ตใช้ปากกาสเก็ตเลย เริ่มขับน้ำหนักตั้งแต่การเริ่มสเก็ตเลย แล้วก็ มาขับน้ำหนักด้วยการใช้สีอีกที
อาจารย์จิรศักดิ์ลงสีโดยฉีกสีสแตมป์สีเหลืองอ่อนและเหลืองเข้มผสมน้ำเข้าด้วยกันโดยใช้น้ำในปริมาณมากเพื่อเจือจางสีให้อ่อนลงแล้วใช้พู่กันขนาดใหญ่ระบายจนทั่วทั้งภาพ
ต้องการให้เป็นแสงแดดของภาพทั้งหมดเลยโดยรวมแล้วก็เน้น ความรู้สึก เป็นกลางวันเป็นตอนกลางวัน
อาจารย์จิรศักดิ์ฉีกสีฟ้าออกมาผสมน้ำในปริมาณมากเพื่อให้ความเข้มข้นของสีจางลงแล้วใช้พู่กันขนาดใหญ่ระบายท้องฟ้าโดยเว้นช่วงก้อนเมฆไม่ให้เข้มจนเกินไป จากนั้นใช้พู่กันขนาดเล็กระบายสีน้ำตาลโดยเริ่มจากยอดหลังคาหน้าบันและเสาแล้วใช้สีส้มระบายสีพื้นของหลังคาก่อนใช้พู่กันขนาดใหญ่ระบายสีเขียวเข้มตามต้นไม้ ผิวน้ำและบริเวณเงาที่อยู่ด้านในเพื่อให้ภาพดูลึกเข้าไป สำหรับรายละเอียดของสถาปัตยกรรมและองค์ประกอบที่เหลืออาจารย์จิรศักดิ์ตกแต่งโดยการระบายสีเทาและน้ำตาลอ่อนที่รั้วรวมทั้งสีแดงของดอกไม้ในระยะหน้าและสีส้มที่หลังคา
ก็คือการสะกิดมันจะชัดกว่ามันจะเหมือนกับ แสงแดดไปกระทบกับ หน้าบัน ของสถาปัตย์นะ มันก็จะเกิด แสงสว่างขึ้นมา
อาจารย์จิรศักดิ์ใช้พู่กันขนาดใหญ่ระบายสีม่วงและสีน้ำตาลอ่อนตามระยะหน้าและแต้มสีดำเพิ่มลงไปบริเวณเงาของสถาปัตยกรรมเพื่อให้ภาพมีน้ำหนักมากขึ้น และในขั้นตอนสุดท้ายอาจารย์จิรศักดิ์ใช้ปลายคัตเตอร์ขูดสีออกเป็นจุดบางๆและใช้สีไม้สีเหลืองอ่อนระบายทับบนหลังคาเพื่อให้ดูเป็นเงาสะท้อนของแสงอาทิตย์ที่ตกกระทบกับวัตถุ อาจารย์จิรศักดิ์คะสำหรับสีชนิดนี้นะคะนั่นก็คือสีสแตมป์เนี่ยเราจะทำให้มันมีความเข้มข้นเหมือนกับสีน้ำได้ไหมคะ
ได้ครับก็คือผสมน้ำมาก
ค่ะ
สีก็จะเจือจางผสมน้ำน้อยสีก็จะเข้มข้นแล้วก็สีมันจะสดกว่าสีน้ำปกติ
คืออันนี้คือคุณสมบัติข้อดีของสีสแตมป์นะคะเอาละค่ะวันนี้ก็ขอบคุณอาจารย์จิรศักดิ์มากๆเลยนะคะขอบคุณมากค่ะอาจารย์คะ
ใช่ครับ